เราอยู่ในโลกแห่งความอันตราย มีแก่มีเจ็บมีตาย แต่ยิ่งกว่านั้นก็อันตรายจากกิเลสของเรา ก็ยุยาจิตใจของเราเป็นห่วงเรื่องนั้นห่วงเรื่องนี้ ที่จริงท่านสอนให้เราทำใจของเราเป็นวิหารธรรมเป็นที่อยู่ของเราเป็นบ้านของเรา ดีกว่าบ้านข้างนอก บ้านข้างนอกอาจจะมีแผ่นดินไหวก็ได้ไฟไหม้ก็ได้น้ำท่วมก็ได้ ในบ้านภายใน ถ้าว่าเราสร้างให้ดี ขณะกิเลสก็ จะมาให้มันสะเทือน นั่นเป็นบ้านที่ปลอดภัย ที่เราสร้างด้วยสติสร้างด้วยสมาธิของเรา รักษาอารมณ์ไว้ให้ดี ก็ใจที่เป็นห่วงนั้นมันคิดว่าถ้าหากว่าไม่ได้คิดเป็นห่วงเรื่องอนาคตอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ต้องเถอว่าอนาคตจะดีเพราะใจของเรามีวิชาป้องกันตัวได้วิชานี้จะได้จากที่ไหนก็ได้จากการภาวนานี่แหละ เพราะฉะนั้นต้องภาวนาให้มากๆเพื่อความปลอดภัย ส่วนใจที่เป็นห่วงนั่นก็ถือว่าก็เป็นอันตรายชนิดหนึ่ง ที่จะมา คอยทำลายมาเกาะกินจิตใจของเรา เหมือนปลวกที่มันจะคอยเกาะกินบ้านของเรา เราต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ให้ออกให้หมด ใจของเราจะได้มีที่อยู่ที่สบายทั้งในปัจจุบันทั้งในอนาคต เพราะมีวิชาป้องกันตัวรอบด้าน